สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะกินข้าวนำกันถ้วยน้ำจิ้มบัง อยู่ทางนี้ค่ะ ก็มีถ้วยข้าวแล้วก็อันนี้ก็เป็นพริกกระเทียมนะคะ พี่น้องค่ะ มาค่ะกินนำกัน พ่อใหญ่นั่งทางนี้แล้วแทนที่เราสิมานั่งทางนี้ มา กินได้เลยค่ะ เอาแบบควงๆกัน แต่ว่ากินนำกันได้เอา ผักคะน้า ขอกินคะน้าก่อนกรอบๆ
บ่ช้อนกลางดิ
หึ
ช้อนกลาง
อืม
กินช้อนกลาง
มีส่วนกลางพร้อม ส่วนกลางแต่แจ่วเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่มีช้อนกลาง ชิ้นใหญ่ๆเลย
บ่มีไข่พะโล้
อืม บ่ได้ต้มไข่ จับไว้ให้ คะน้ากรอบดีหลาย กะเพรา
ไปเกาะกูดมั้งมัน
บ่กะเพราเป็นบ่
เพราะว่าส่วนมากคันออกจากนี้สิไปเกาะ กูดเกาะหมาก
หนังพี่น้องค่ะ ขอหนัง อืมราดน้ำจิ้มเอา มาพี่น้องค่ะราดน้ำจิ้มแล้ว อืม นึกว่าเม็ดอ่อนบ่แม่น แก่อยู่ น้ำตาแตกเลย โอ้ พริกเม็ดน้อยๆคือแก่
อืม พริกบ่
เป็นของขวางกันเนาะ
อืมบ่เป็นหยังกินได้
มันขวางกัน
หึ
มันขวางกัน
บ่กินโลดบ่เป็น บ่ขวงบ่ขวง
น้ำตอนแรกนัวดีแล้วเด้ไปเติมน้ำอีก
พอดีพอดี
จางจักหน่อยแม่นบ่
บ่ เข้มกว่านี้กินบ่ได้แล้ว
บ่ เออพอดีเลยตอนนั้น ใส่น้ำเข้าไปยัง อืม นัวดีเลย แบบขา ขาจอกเพิ่นน่ะ คากิมันกินยากเนาะพี่น้องก็อยากกินแบบนั้นล่ะแต่ว่ามันกิน <laughs> มันกินยาก อืม กินให้พ่อใหญ่ ยังบ่ควงกันแล้วบ่ กระเทียม คำน้อยๆคำใหญ่บ่ได้เผ็ดแรง กระเทียมพี่น้องใส่กระเทียมกับพริก อืม กับน้ำ กับน้ำซุปก็แซ่บแซ่บพอดีเลย อืม ขาดก่อน แล้ว สดน้ำพร้อม
ลองจิ้มนะ
หึ
ลองจิ้ม
อะไร เผ็ด พ่อใหญ่กินน้ำจิ้มแกงแห้งเผ็ดกับเผ็ด ราดไปนิดนึงพี่น้อง พร้อมข้าวพร้อม กินแบบปั่นเนาะ เผ็ดอีหลีพี่น้อง เผ็ดสุดยอด แต่ว่าก็แซ่บนัวดี หอมดีค่ะ เพลงดึงดึงดึงเลยพี่น้องค่ะ ดึงดึงเลย แซ่บ เอาน้ำจิ้มใส่น้ำ ทำนี้ เกือบไม่ได้กิน ใส่บักพริกเข้าไปน้ำเม็ดหนึ่งค่ะ อืม เป็นห้อง พอแล้วพ่อใหญ่มันกวนกัน มันขวางพ่อใหญ่เพิ่นกินบ่ทันแล้วเนาะค่ะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอให้ร่ำๆรวยๆทุกคนค่ะ ขาหมูพะโล้แซ่บๆค่ะขอบคุณค่ะ